เล่าไปงงไปโดยเจ้เอง แท็กซี่มิเตอร์กับ Grab ใครจะอยู่ใครจะไป ดราม่าวงการแท็กซี่กับ Grab ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ มันคือซีรีส์ภาคต่อที่วนลูปไม่รู้จบ แท็กซี่ก็มีทั้งคนดี ขับดีกับคนประเภทที่ พี่ไม่ไป ขอเหมา รอแต่ฝรั่ง ซึ่งทำให้คนเบื่อจนหันไปพึ่ง Grab ที่เรียกง่ายจ่ายสะดวกไม่ปฏิเสธ แต่บางทีก็ cancel ในแอป ซึ่งเจก็มองว่าแสบไม่แพ้กันค่ะ ฝั่งแท็กซี่ต้องเช่ารถเติมแก๊สเสี่ยงทุกวัน แต่ต้องแข่งกับแอปที่ไม่ต้องติดป้ายเหลือง ไม่ต้องจอดให้โดนไล่หน้าเซ็นทรัล ฝั่ง Grab ก็ใช่ย่อยค่ะ บางทีราคาพุ่งตอนพีค ขับหลงเส้นทาง หรือแอบบวกค่าส่งแบบงงๆ แล้วภาครัฐล่ะคะ ก็ยังคงอยู่ในโหมด ตั้งคณะกรรมการศึกษาแล้วเงียบหายเข้ากลีบเมฆ จะให้จบยังไง ถ้าคนขับยังใช้กฎปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่แข่งกับแอปที่อัปเดตทุกอาทิตย์ สรุปสั้นๆนะคะ ถ้าไม่มีความกล้าจากรัฐ ความเข้าใจจากประชาชน และความยืดหยุ่นจากคนขับ ก็รอดูภาคต่อไปกันยาวๆเลยเจ้าค่ะ ทุกท่านกลับมาเจอกันใหม่ในคอลัมน์เล่าไปงงไปโดยเจ้เอง ที่ ThaiTabloid ดอท คอม ส่วนคราวนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะ